วิธีการติดตั้งไดรเวอร์เครื่องอ่านลายนิ้วมือ ยู อาร์ ยู สี่พัน สี่พัน บี และ สี่พันห้า ครับ อันดับแรกเข้าไปที่โฟลเดอร์ ยู อาร์ ยู สี่พัน บี และเข้าไปที่โฟลเดอร์ อี เอ็น ครับ จากนั้นให้ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ Setup เพื่อทำการติดตั้งไดรเวอร์ครับ จากนั้นให้คลิกเลือก Next แล้วตอบ Yes และตามด้วยคลิกปุ่ม Install ครับ เมื่อ Install เสร็จสิ้นแล้ว ให้เราเลือก Yes Restart the computer now และคลิกเลือก Finish เพื่อทำการเริ่มระบบใหม่ครับ วิธีการทดลองการใช้งานเครื่องอ่านลายนิ้วมือ อันดับแรกนะครับ ให้เสียบสาย ยู เอส บี ของเครื่องอ่านลายนิ้วมือ เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ครับ จากนั้นรอให้เครื่องคอมพิวเตอร์ค้นหาอุปกรณ์เครื่องอ่านลายนิ้วมือจนเสร็จสมบูรณ์ เข้าไปที่โฟลเดอร์ ยู อาร์ ยู สี่พัน บี และเข้าไปที่โฟลเดอร์ ยู อาร์ ยู Digital Persona คลิกเลือกที่โฟลเดอร์ ยู อาร์ ยู และเข้าไปที่โฟลเดอร์ เอส ดี เค จากนั้นเข้าไปที่โฟลเดอร์ Many ครับ จากนั้นเข้าไปที่โฟลเดอร์ Simple เข้าไปที่โฟลเดอร์ วี บี เลือกไฟล์ Project X แล้วทำการรันโปรแกรมครับ เมื่อหน้าจอโปรแกรมแสดงโปรแกรมขึ้นมาแล้ว ให้เรากดปุ่ม Initial Sensor ครับ จากนั้นรอจนกว่าตัวโปรแกรมจะแสดง Pop-up Initial Success ขึ้นมาให้ จากนั้นกดโอเค แสดงว่าระบบทำการ Initial Sensor อุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว หน้าจอระบบจะแสดงค่า Serial Number ขึ้นมา ผู้พัฒนาสามารถนำค่านี้ไปกำหนดการใช้งานต่างๆ ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้ครับ การทดสอบการอ่านลายนิ้วมือนะครับ ให้วางนิ้วมือบนเครื่อง ยู อาร์ ยู แล้วระบบจะทำการอ่านค่าลายนิ้วมือมาแสดงที่หน้าจอโปรแกรมครับ ผู้พัฒนาสามารถนำค่าลายนิ้วมือที่แสดงไปพัฒนาต่อยอดในระบบที่ต้องการได้ต่อไปนะครับ